ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงจะพาพี่พาน้องมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ อ่างน้ำมนต์งวดนี้เอ่อมื้อนี้จะเป็นศีลสองนะคะศีลแรกนนทิยาทายทำไปแล้วจะมีเลข เอ่อเลขสามเลขหนึ่งเลขสองเลขห้านะคะศีลนี้จะเป็นโตใดจะมีเลขในหันโตใดจะตรงกันกับศีลแรกบ่นะคะนนทิยาก็จะพาพี่พาน้องเขาไปส่องนะคะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องหน่อยเด้อค่ะเด้อ ตอนนนทิยาจะทายเห็นตรงนี้นะคะเพิ่นปูกระเบื้องนะคะปูกระเบื้อง กะบ่ทันได้เสร็จอะค่ะ ขาดปัจจัยนะคะพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ผู้ใดเพิ่น ใจบุญสุนทานนะคะสายบุญเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะคะเพิ่นก็เฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยไปนะคะ ตรงนี้นะพระอุปคุตเพิ่นกับปูกระเบื้องไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ อ่าน้องนิยาจะถ่ายเห็นนะคะ นะคะ เพิ่นกับปูกระเบื้องรอบๆแล้วก็เอาลูกแก้วมาวางนะคะ ก็มีการปลูกบัว เอาบัวมาปลูกนะคะ ตรงนี้จะปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่หน้าองค์พระประธานนะคะ ปูกระเบื้องบ่ทันเสร็จผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็เชิญนะคะเด้อโทรมาหานนทิยาก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์หมายเลขบัญชีพระอาจารย์ทั้งวัดนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญปูกระเบื้องหน้าพระประธานนะคะ เบอร์โทรนนทิยาศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะโทรมาเอาหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ทั้งวัดนะคะ ค่ะคอยโอนมาทำบุญอยากปูกระเบื้องน้ำเพลินนะคะ นนทิยาก็เป็นแค่สะพานบุญให้เด้อค่ะเด้อค่ะว่าเป็นการเสียเวลาเขาไปซ่องเลขอ่างน้ำมนต์น้ำกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นนทิยากับสิภาพมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ ของพระอาจารย์นะคะศีลนี่เป็นศีลที่สองนะคะเด้อ ศีลแรกค่ะนนทิยาจำบ่ผิดมีเลขสามมีเลขหนึ่ง มีเลขสองมีเลขห้านะคะแต่ว่าศีลนี่จะเป็นโตใด จะตรงกันบ่คือกันบ่นะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับศีลแรกนะคะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนัก นะคะว่าเลขคือกันบ่นะคะ งวดที่ผ่านมานี่อ่างน้ำมนต์เขา ศีลที่สองนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ บางคนเห็นเป็นถึง เพิ่นเห็นถึงสามโตเลยนะคะ ก็แล้วแต่ดวงคนเฮาบ่คือกันนะคะ นะคะนนทิยาสิพาไปซองค่ะ ขอปูเพิ่นไห้นะคะ ปู ฤาษี ปูศรีสุโธยาศรีปทุมมาปูทุกๆพระองค์ที่นนทิยาบ่ได้เอ่ยนามเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อปูเด้อ นนทิยาเสเบิ่งแต่ละมุมนะคะหามุมนี้นะคะ มุมนี้เป็นเลขอย่างเนาะเป็นเลขเก้าหนึ่งบ่ค่ะ เบิ่งมุมนี้นะคะ นะคะ มุมนี้มีเลข เอ่อ เลขเจ็ด เลขสามเลขห้านะคะ หรือผู้ใดเห็นหลายก็นั่นก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ เลขเพิ่นหันไปคนละทางนะคะเดี๋ยวนนทิยาสิซูมข้างนี้นะคะนะคะ นี่เลขเจ็ดเลขสามเลขห้าหรือเป็นห้าเจ็ดสามสินะคะเลขมันหันคนละอย่างนะคะ นะคะ ตีเป็นภาพรวมแล้วค่ะเด้อนนทิยาซูมให้แคปหน้าจอแล้วก็หมุนโทรศัพท์เบิ่งเอาเองนะคะเพราะว่านนทิยาจะยืนได้อยู่ฝั่งเดียวนะคะ นั่งได้อยู่ฝั่งเดียวนะคะพระอาจารย์เพิ่นวางของเพิ่นนะคะ นะคะ จะไปฝั่งนั่นบ่ได้นะคะนนทิยาจะนั่งได้ฝั่งเดียวนะคะ นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อในนี่นนทิยาเห็นมีเลข เอ่อมีเลขเจ็ดเลขสามเลขห้านะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเห็นหลายก็นั่นก็คอมเมนต์นะเด้อค่ะเด้อนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ ที่อยู่น้ำกันมุมนี้ก็มีเลขเจ็ดมีเลขห้ามีเลขสามนะคะ ค่ะนนทิยาซูมเป็นภาพสูงๆสามารถแคปหน้าจอได้ค่ะเด้อ นี่มีเลขเก้านะคะ เก้า เลขเจ็ด เลขห้าเลขสามนะคะ แต่ว่าที่อยู่น้ำกันนี่มันมีเลขสามตัวนะคะนนทิยาเห็นเป็นห้าเจ็ดสามนะคะ นะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเห็นหลายก็นั่นก็คอมเมนต์ได้ค่ะเด้อนนทิยาอาจจะตาบดีบารมีบ่ถึงนะคะ เบิ่งทางไหนตัวนี้ก็เป็นเลขเจ็ดนะคะ นะคะ นนทิยาก็เห็นเป็นเลขเจ็ดนะคะ เทิบมานี่เทิบมานี่ก็เป็นเลขห้านะคะ เทิบไปทางนี้นนทิยาก็คิดว่าเป็นเลขสามนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นหลายก็นั่นนะคะคอมเมนต์แบ่งปันได้อค่ะเด้อ แต่ว่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้นะคะนนทิยาว่ามันเป็นเลข คือเลขเก้านะคะ เก้าหนึ่งหรือเปล่า นะคะ คือเลขเก้าหนึ่งนะคะนะคะตรงนี้นะคะ นะคะตรงนี้คือเลขนนทิยาว่าคือเลขเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหรือเก้าสามนะคะ นะคะ แต่ว่าแต่สู้สูงสูงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เมื่อแค่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะคะตรงนี้นะคะ นี่นี่มีเลข เจ็ดเลขสามเลขห้า อีกมุมหนึ่งก็คือเลขเจ็ดหรือเลขเก้านะคะ ค่ะนนทิยาก็สิขอยุติ เลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแมงม่วงไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ